แม่ค้ากับเห็ดอันไหนงามกว่ากันนะวะ
ใจ
ถึงแม้เราโอ้ย
พี่น้อง
โอ้แนมมานึกว่าเพิ่นเอาเห็ดเผาะใส่แงงแต่แท้แมงกินนู่น ยาวเด้อพี่น้องเด้อ ข้างหลังก็ยาวบ่แม่นใกล้ๆเด้อครับน่าสิสี่ห้าโลได้ ไปเฮาย่างไปเรื่อยๆครับซั่น คันนี้จอดอยู่กับจังไหนอยู่
ร้อย
แม่น
ร้อยขึ้นมาขนาด
ลอยขึ้นมาบ่ได้ดอกเจ้าหน้าที่ไล่เขาเบิดต้องตามระเบียบ แม่นนะพี่น้อง
ได้ปะ บ่
พี่น้องย่างย่างย่าง
คือสิว่ามีคนสวนเรียนอย่างเนาะ
บ่มีดอก <laughs> ย่างขวางไว้บ่มีไผกล้าขึ้นมา เออพี่น้องโอ้ยแต่ว่าบรรยากาศมันดีเนาะมันห่มร่มรื่นดี
เบิ่ง
ไป
อันเทื่อแรกของการมาส่องตะอูก็ได้ย่างขึ้นนะ
ย่างประมาณจักโลเหรอเฮาย่างมานี่เป็นโลสองโลด้วยนี่
บ่บ่ต่ำกว่าสามสี่โล
เทียบสิไปว่าซ่องตะอูได้จักโล
เอากับสิลดลงหลายโล ลงหลายโล
เฮาย่างหลายโลเฮาก็สิลดลงหลายโล ส่วนคือว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เพิ่นไล่เข้าเฮา เฮาย่างไป บรรยากาศดีร่มรื่นครับผม ย่างไปเรื่อยๆห้วยเพิ่นก็ขึ้นมาจังซี่ล่ะยัน
ทำดาเขาที่พี่พี่
ตัวนะ
โอนไปทางลาดไปตลาดเขาจะไปตลาด โอ้แม่ค้า ค้าเขาจะว่างพี่วะ ฮะ รับที่หลัง
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับตอนนี้เฮาฮอดแล้วครับผม ตลาดช่องตาอูแต่ว่าตอนนี้เฮายังอยู่ในเขตประเทศไทยเฮาครับอำเภอบุญทลิกครับช่องตาอูอยู่ข้างหน้าพุ่นเดี๋ยวเฮาจะข้ามไปน้ำกันครับผมโอ้ทีมงานเฮากำลังย่างมาทางหลังไกลๆพุ่นนะ พุ่นนะโอ้เราได้เห็นพอ
สองร้อยสามร้อยครับ
โอ้ยบ่แม่นเบิดนี่จากแล้วบ่ ยังหลายบ่ครับโอ้ โอ้บ้านก็เจ้ามันหลายไปพุ่นน้อยๆก็ได้ท่วงหนึ่ง โอ้บรรยากาศคึกคักนะครับพุ่นนะ หิวมาหิวไปส่วนแซวกันอยู่ คนหลายครับคนหลายแม่ได้หยังไรเฮ็ดพอคือบ่ได้น้ำเพิ่น ว้าวโอ้เอาเสียงดีๆแล้ววะ พุ่น แม่เราข้ามไปนั่งไก่มาซื้อต้นกระบก <laughs> กระบุกก็ยังเพิ่นเอิ้นไหมเพิ่นเอิ้นต้นกระบุกด้วยนะครับเนาะมันแรงหลาย โลเท่าไหร่ละแม่น่ะ
ร้อย เห็ดเผาะหนัง
แม่นเพิ่นก็ว่าหนังมันจะแม่นหรือบ่ฝ่ายนั่นโลละสอง
ล่างออกแล้วจักสิเป็นหยังเป็นรุ่นอีกเทื่อนึง โอ้ ครับ
อีกหนึ่งวันที่เป็นวันหยุดชดเชย
เดี๋ยวย่างก่อนนะครับเด้อเบิ่งบรรยากาศก่อนคือคือคักเด้อมื้อนี้
ถามอยู่บ่ย่ำตุ้มถามว่าเขาหยุดชดเชยให้เกี่ยวกับวันหยังครับนี่
พุ่นน่ะ
ผู้ใดตอบได้นะยูทูบเบอร์ตอบได้บ่
แม่นครับ
เขาหยุดชดเชยวันหยัง
วันวิสาขบูชาครับผม
เดี๋ยวมันตอบถึงยากแฮะ
ห้วย มาขาบ่เฮ็ดหยังล่ะ โอ้ย ครับเป็นไงพี่น้องโอ้ยตอบกับว่าเถือกเพิ่นถามว่าหยุดชดเชยวันหยังมื้อนี้เพิ่นว่า วันวิสาขบูชา ยังครับยังยังมันก่อน มึงเด้อพี่น้องโอ้ ส่วนว่าเพิ่นก็สิย่างหลาย จังว่าว่าทีมงานว่าจังได ย่างบ่เฮ็ดสิขี้ โอ้ดูนะ เบิ่งได้พี่น้องโอ้ย พวกสปป.ลาวเราข้ามมาแล้วก็จอดไว้พี่พุ่นละ พุ่นน่ะ โอ้ย พุ่นน่ะ ไปยังไหนสิขี่บ่เฮ็ดหยัง นั่นแล้วว่าขี่รถขี่รถแล้วว่า รถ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  ว้า โอ้หลายนะครับเลยขี่รถเข้าไปคนละสิบบาทขาออกมาจังขี่ออกมา
บริการอยู่เลยครับ
สวนเซล ทางที่ไปทางไหน เอาพูดอ่ะเฮ็ดผัว โอ้ หลายเด้อครับเด้อ นั่นนะโอ้ย ทางสิลบทางไหนมันถือทางยางเขาทางพี่เลย โอ้ย นี่นะ นะ นะ โอ้ย ยางร้ายขนาดเลย ยางเข้าไปครับผม บรรยากาศเขากันยางเข้าไปเอาบรรยากาศครับ โอ้คนหลายคึกคักขนาดครับผม ทางนี้พี่น้องขั้นนี่ อ้า ไปเต็มถุงเลยมาดิ คักขนาดละ โอ้ เต็มเลย เฮ้ยเทื่อแรกคือกันครับผม
เรียกคือกัน
เทื่อแรกที่ย่าง <laughs> ตัวเทื่อขี่รถ หนึ่งนะพี่น้อง เฮ้ย
เจ้าคือได้สวยแท้
คนหลายคึกคัก บอกว่า มาพอโชว์โชว์แล้ว ได้แล้วพี่น้อง เห็นไหม มาส่องดังมันยังสี่ละมาน้ำส่องดัง โอ้ยถ้าใครบ่ทักมันต้นกล้าอยู่บ่อีกละ พี่น้อง เนี่ยพี่น้องเอ้ย ซัมมาโพดมาโพ โพดโพโพดโพ สามร้
พอหนังหรือพอฝ่าย
เลือกได้พร้อมแล้วว่ะ เฮ้ย
ขอฝากเด้อคนที่ขาย
เฮ็ดขอหนัง
วันนี้ครับพี่น้องมาน้ำเฮ็ด
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศคึกคักขนาดเลย นะ
แม่ไม่เฮียนเฮียน
เขาบ่ได้เลยเฮาไปเบิ่งทางหมู่กันน่ะเออเพิ่นเก็บจังใด สมาปวดมาปูแท้
ฝ่าย ฝ่ายกับหนัง ขายโลเท่าไหร่ โลละสามร้อย
สามร้อย
อันเพิ่นเบิ่งจังไดหนังคือฝ่าย
อืม
หนังฝ่ายปนกันบ่
หนังฝ่ายปนกันเนาะ
จากนี้ข่อยก็เลือกบ่เป็นได้บ่ค่อยซื้อข่อยยอมเบิดแล้ว
เฮ้ยงามขนาดเลย
เนาะเลือกบ่เป็นได้หนังกับฝ่าย
แม่ค้าไหม
หนังหนัง แม่ค้า
แม่ค้ากับเห็ดอันไหนงามกว่ากันนะวะ
บ่เพิ่นว่าจริงใจอย่าเพิ่นว่าร่วม
ถึงแม้เราโอ้ยงาม
ร่วมมีแม่ค้า
นี่แต่งามๆความละวายอีหลีเด้อเจ้าไปเก็บจังได๋พุ่นน่ะ อยู่ทางเขาเลยนะครับเด้อเราขายอยู่ทางเขานี่แหละ โลละสามร้อยบาท
จะใช่ล่ะ
เราฝ่ายเห็ดเผาะหนัง
ร่วม
อื้อหือ
เฮ็ดพอหนังบ่ครับ
ท่านได้เข้าไปฮอดข้างในเด้อครับเด้อเพิ่นมานั่งขายอยู่ทางนอกเลยอยู่ใต้ร่มไม้นี่ล่ะ จักแม่นร่มอีหยัง เข้าไปข้างในแฮ่งสิคักกว่านี้แต่ว่านี่เฮายังอยู่ทางเข้าอยู่ครับ
เด้อเฮ็ดเพาะผู้ใดจะมาส่องอูนะครับช่วงเฮ็ดเพาะหนัง จะร่วมฝ่ายในจังหน่อยนะครับ
หลายขนาดทั้งหลังก็ยังแม่นอยู่สองถุงทั้งหลังพุ่นนะ <laughs> เนี่ยพี่น้อง ซ่อนหลาย เฮ็ดพอเรางามๆเลย
สามร้อยบาท เอาอยากอ่อนๆเลือกได้ เลือกเอาได้เลยครับพี่น้องครับ
ตะกี้มาเขาเจ้าเลือกอึ่งเนาะมาสุดนี่เลือกเฮ็ดผอ
มาชุดนี้เลือกแค่เพาะ
เฮ้ยคักขนาดพี่น้อง
โลละสามร้อย ก็ถือว่า ก็ถือว่าพอหลุด
แม่นแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ตั๋วดอกเพิ่นก็ว่ามีฝ่ายแหน่ผลหนังแหน่ผลฝ่ายแหน่ธรรมดานั่นแหละ
มันจะรวมๆในจัง
แต่ว่าคันสิหนังล้วนมันก็สิแพงแน่เนาะ
แต่ว่าผู้ใดเลือกเป็นเนาะก็เลือก
แม่นเพิ่นให้เลือกได้ครับผู้ใดเลือกเป็นก็ได้
เพิ่นให้เลือกเพิ่นให้เลือกได้ครับ แต่ว่ายังอ่อนๆหอมๆเลย
แม่น งามๆเลยครับ
สิหมอจะทางเขาพี่ได้
งามครับอยู่ครับพี่น้อง ซิมได้บ่ครับ
ตะวันซ้อน <laughs> ซิมได้แต่กินได้ก็กินเพิ่นให้ซิมอยู่
แม่นบ่แม่ค้าซิมได้บ่
<laughs>
ซิมได้ เอาแม่บ่าวต้นกล้า ซิมดิ เอาไปแกงครับก่อนครับพี่น้องครับเอา
งามอยู่บ่
งามงามแม่ค้าหรือเห็ด
แม่ค้าแม่ค้าแม่ค้างาม
เฮ้ยเคยว่าไปใส่ดอกไปไทยไปขายอยู่นี่ละ
ส่วนเลย อ่าแม่ไอ้พอสามร้อยเด้อครับเด้อ
ตลาดโลละสามร้อยบาท มันก็จะมีคนฝ่ายในจังหน่อยนะครับแต่ว่าเพิ่นให้เลือกอยู่ครับเนาะ ผู้ใดเลือกเป็นก็เลือก
ไปเฮา ไปเบิ่งข้างหน้าอีกก่อนโอ้โหแห่งหลาย เฮาบ่ได้เข้าไปฮอดเลิกดอกครับพุ่นน่ะทั้งข้างมันก็มีคือกันครับหลายคือกันโอ้ย ยาวไปพุ่นนะครับเด้อเรานั่งขายอยู่จังซี่ล่ะ บ่ต้องเข้าไปฮอดทางในเลย เฮ้ยโลจักบาทล่ะครับนี่ สามร้อยคือมาโพดแท้ งามๆเลยครับผมบนอ่อนเลยพุ่นน่ะ เนี่ยเราเฮ็ดผอหนังพุ่น ของเรา ดอกกระเจียวกับมี เฮ้ยข้าวมงข้าวเมาน้ำอ้อย
ตัวเก้าบาทจ้า
เฮ็ดพุ่นน่ะ เฮ้ย นี่นะ น้องเอ้ยเห็ดผอเห็ดผอ สามร้อยสามร้อยคือกันเด้อครับเด้อ เฮ้ย นี่นะพี่น้อง เขาเจ้านั่งยายขายน้ำข้างทางนะครับบ่ทันได้เข้าไปฮอดในตลาดนะครับ โอ้ย
บัดออกมาแล้วก็สิบ่เมื่อก่อนออกปะ
ซื้อไปโลดมันสิเบิดก่อน
อุ้ยผู้สาวขายข้าวเมาแล้วมาไอ้ตัวนี้
สามร้อยสามร้อย
มามาซื้อข้าวเหมาซอยข่อยแน่ไอ้คนด้อ
โอ ยไอ้คนดอแล้ววะ
นั่น
ซื้อซอยข่อยแน่จ้า
นี่ แล้วย่องเจ้าละเด้
เรา เราเราขยับออกมาเนี่ยตอนนั้นเราขายอยู่ทางบุญเราขยับออกมาเรื่อยๆ
กิโล ต้มกิโลหกสิบบาทซื้อให้ถ้วยหนึ่ง
ตื่นบอก
ผู้น่ะดอกกระเจียวกะงาม
เออเดี๋ยวข่อยสิซื้อให้ถ้วยหนึ่งจ้า
อย่าอย่าฟ้าเมื่อก่อนเด้อมันมาเด้อ
น้ำอ้อย
เออขอบ่ฝ่าดอก
มันสิหนักพี่
ถ้ามันบ่เบิดก่อน ซื้อร้านจ้า
นี่ยังก่อน
ซื้อร้านซื้อร้าน
รัก
เออ
โอ้ย กักขนาดพี่หลังก่อนอันนี้คือกันกันอ่ะ
ซื้อร้านจ้าตัวนี้ซื้อหน่อยแต่ว่าบ่ได้สมซื้อเลยนี่
วัวน้อยมันผมผสมซื้อโอ้ย
แซ่บๆเดี๋ยวกลับออกมา
แซ่บจ้า
ครับ
กลับออกมาเดี๋ยวมาซื้อซอย
บรรยากาศได้พี่น้องเด้อโอ้มื้อนี้คนคึกคักหลายครับเป็นวันหยุดครับวันหยุด นักขัตฤกษ์ คนก็เลยหลายครับบรรยากาศหลาย ไอ้บรรยากาศก็ดีหลายครับผม ผมว่ามันหยุดชดเชยวันวิสาขบูชาแหละพี่น้องถ้าเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อเบิ่งบรรยากาศที่ละโอ้ย คนหลายคึกคักขนาดครับผม
จังม่วงเหรอบุญ
แม่น
จะว่าจัง
ย่างเบิ่งบรรยากาศน้ำกันครับผม
พูดดีๆก็ได้
โอ้เขาเจ้ามาแตะเช้ากูเฮาอีกเขาเจ้าจนได้กลับล่ะ <laughs> คนหลายกับบรรยากาศ ใส่เลย โอ้ยปวดโพ่
โอ้คุณน่ะเป็นตาเย็นน้ำเพิ่น
พี่น้อง บรรยากาศเขาเข้าใกล้สิฮอดตลาดแล้วครับผม ตามไล่ทางมันก็สิย้ายขายมาจังซี่หรอก
ทุเรียน มันขายเป็นหน่วยคือขายเป็นโล
<laughs> นั่น ของว่านี่ก็มีคือกันจักบาทละครับเฮ็ดพอนี่
สามร้อยจ้า
สามร้อยนะครับเด้องามเหมือนกัน
ห้าร้อยหนังแท้บ่ หนังวัวคือหนังควาย
สามร้อย <laughs> เราสิบอกว่าไปไกลๆเลยแล้วสิว่า <laughs> เฮ้ยอุปกรณ์ดักป่า สิเข้าปองใด ฮะ
เขาเจ้าสิใหญ่ก่อนนะ
เออ ดูนะแม่เราได้โอ้ได้หอดพักอีหลอกไปใส่ นี่เนาะ โอ้ ไม่ยังระบาดนี่ใส่แงงเลย
ที่นู่น
โอ้แน่มากนึกว่าเพิ่นเอาเห็ดเผาะใส่แงงแต่แท้แมงกินนู่นใส่แล้วแม่คือบ่ได้เห็ดเผาะน้ำเพิ่นบ่เนี่ย
ได้อยู่นี่ได้
โอ้ พูดอ่ะ
ได้ เป็นพันเนี่ยอุ้ยเอาไปหยาบไปเนี่ย
เอาไปยากบ่ครับ
เออปีนี้
ผู้ละถุง
นี่บอกผู้เว้าให้ฟังในโทรศัพท์
อ้าว ครับผม
ผู้นี่บอก
ครับ นี่ล่ะเห็ดเผาะ
โลเท่าไหร่เนาะครับแม่ค้าเฮ็ดเพาะ
สามร้อยจะสามร้อย
สามร้อยนะครับ
สามร้อยเฮ็ดเพาะ
แม่นขอหนังขอโลสาม
งามๆเมื่อนี้แม่งกินนู่นเรากำลังแพ็คเลย กินนู่นเฮ็ดเป็นถุงเท่าไหร่ครับนี่ ถุงเท่าไหร่ครับกินนู่น ร้อยหนึ่งเด้อครับเด้อเบิ่งนะ
เจ้าพ่อเด้อพี่น้องครับ โลละสามร้อยบาท
กินนู่นบักหลายร้อยหนึ่ง
สามร้อยบาท
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
อันนี้เท่าไหร่นะคะ ถุงถุง ถุงเท่าไหร่น้ำเจ้าฮะ
ถุงละร้อยจ้ะ
ถุงละร้อย
ให้ถุงไปพร้อม
เฮ้ย
เราสั่งกิโลเอา
เขียดกินนู่นกินนู่นก็มี อ๋อถ้าเป็นโลโลละสามร้อยหกสิบ โลหนึ่ง
นี่บ่ ครับพี่โท
สามร้อย
อืม ถ้าเฮ็ดเป็นถุงก็ร้อยหนึ่ง อันนั้นถุงละโลสามร้อยหกสิบแล้วว่ะ เฮ้ยไปเอา งานเบิ่งข้างในก่อนนี่ กาบอยู่ในใต้โฮมตะขบนี่ละ
เห็ดเพาะหนังอีหลีนั่นห้าร้อยเห็ดเพาะไฟเห็ดเพาะรวมเนี่ยประมาณ
มาเลาะมาเลาะ โอ้ โอ้กินนู่นคือกัน
เจ้าไหนก็ซื้อเจ้านั่นล่ะ
นี่นะกินนู่น
เจ้าไหนอ่อนๆ
ถุงละร้อยโอ้ยปอนเบิดแหละ
นี่สิเบิดแต่เช้าแท้
<laughs> โลโลโลเท่าไหร่นะครับ
สามร้อยจ้ะ
สามร้อยนะครับเด้อนะ มันเป็นเห็ดเพาะหนังมันบ่ครับ หรือว่ามีมีปนกันอ๋อ ปนกันนะครับตรงนี้แล้วปอกออก เห็ดเผาะหนังเห็ดเผาะฝ้าย
แม่นจ้ะเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปหาเอง
ร่วมอยู่แต่ว่าแต่ว่ามันก็อ่อน
โดยเฮาบ่ได้ไปหาเองเฮาหาเขามาเฮาก็เลยเลือกบ่ได้
อื ม ครับ เอาซ่อนเด้อครับเด้อเพิ่นนะ โลละสามร้อยตลาดช่องตาอูวันนี้เพิ่นก็บอกอยู่ครับว่ามันก็สิปนกัน
มาช่องตะอูเขาต้อง
ฝ่ายแน่หนังแน่ปนกันเป็นเรื่องธรรมดาครับผม เราก็ว่าเราบ่ได้ไปหาเอง เรารับเขามาเราอะนะเข้ามาพี่มาพี่ทางพี่ในบ้านนี่โอ้ แมงดาก็มีแมงดาขายจังไดครับ
ถุงห้าสิบบาทจ้า
แมงดาห้าสิบบาทเด้อครับเด้อสามตัวพุ่นน่ะเห็ดเผาะเราเห็ดเผาะเด้อครับมื้อนี้
พอลสามร้อยจ้ะ
สามร้อยเด้อครับเด้ออ่อนๆเลยเห็ดเผาะ สามร้อยดอกกระเจียวก็มีพุ่นน่ะ เฮ้ย เขียดโม่เราก็ยั่ง เขียดโม่เราก็มีเด้อครับเด้อ โอ้ลงไปพุ่นละก็สิมันเมืองฟุกุมาครับ อาดแม่นหยังนั่นน่ะเฮ็ดผัวบ่น่ะปาดโธ่พี่น้องเอ้ยพุ่นละถุงสองถุงบักใหญ่หนึ่งพุ่นทางพุ่นลงมาก็แม่นมานี่ไปบ่ได้